สมมุติว่าเราจะซื้อรถใหม่เนี่ย เราอยากจะได้รถแบบไหนโอ้โหพากันมาดูในงานมาได้โชว์เลย
อย่างแรก ตอนนี้อยากได้เป็นรถไฟฟ้าแล้ว
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันแล้ว แต่ว่าอันแรกเลย คือต้องดูก่อนว่างบประมาณมีเท่าไหร่
คือเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าราคามันไม่ได้สูงแล้วเพราะมันมีค่ายจากจีนพวกนี้เข้ามา
แล้ว
รูปลักษณ์สนไหมรูปลักษณ์
รูปลักษณ์ก็ด้วย เพราะว่าอยากได้เป็นรถเหมือนรถครอบครัวนิดนึงพาครอบครัวไปด้วยได้
ไปเลยค่ายแรกซูซูกิพาไปดูด้วยว่าถ้าเป็นซูซูกิไอ้รถที่อยากได้หน้าตาเป็นแบบไหน
ซูซูกิ
เข้าใจว่าซูซูกิไม่น่าจะมีรถสไตล์ไฟฟ้าหรือไฮบริดเลยนะ
ใช่ ยังไม่เห็นข่าว
อันนี้มันเล็กไปไหมเนี่ยซูซูกิอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
อันนี้ซูซูกิอะไรซีเรโอ
ซีเรริโอซีเร แต่หมายถึงว่าทรงรถอ่ะอยากจะได้รถแบบแนวกระปุกกระปิกหน่อย
กับปุกกะปิก
กระปุกกระปิกแต่เป็นรถครอบครัว
ซูซูกิไม่มีไฮบริดกับไม่มีไฟฟ้าเลยนะ อันนี้ใช่รถครอบครัวที่ถามหาไหมรถยี่ห้อนี้
คันไหน
ยี่ห้อเนี้ย
<laughs> ยี่ห้อนี้เหรอมันก็มีทรงครอบครัวนะเว้ยเนี่ยอันนี้ก็รถใหญ่ไปเลย
โอ้โหอันเนี้ยเหรอลองเดาละโอ้โหไม่ต้องเดาเลยเห็นราคามันเขียนตรงนั้นละ
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
6.5 ล้าน ครอบครัวพอไหม
ครอบครัวไหนซื้อบ้านได้อีกหลังเลย
<laughs> ฟอร์ดมีไหมฟอร์ดมีไหม
ฟอร์ดมีไม่มีฟอร์ดเป็นกระบะ
ฟอร์ดอะคือแต่ฟอร์ดอะโดนใจพี่อยู่แล้วเพราะว่าฟอร์ดเนี่ยมันมีกระบะ
เราไม่ชอบกระบะ
อีโคคาร์ไม่มองนะ
ไม่มองแล้วเพราะว่าขับแล้วขับอยู่คือถ้าซื้อ
อ่ะ ขับอยู่อ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้มาดูในสิ่งที่เราคิดว่า gen ต่อไปที่เราอยากจะได้เป็นแบบไหน
เราสำรวจรถไอ้นี่แล้วนะรถไฟฟ้าแล้วนะไฮบริดหรือไฟฟ้าแล้วนะ
งั้นรุ่นนี้เลยอันนี้ฮาวา ของ Great Wall Motor มีสิ่งที่คุณอยากได้แน่นอนครับจะเอาแบบไหนรถไฟฟ้ารถไฮบริด
เอา ก็ไม่รู้ว่ารถไฟฟ้ามันมี bug มี defect อะไรขนาดไหนต้องศึกษา
ชื่อรุ่นอะไรวะเนี่ย haval jolion โอ้กูก็อ่านชื่อเก่งเหลือเกิน
เออคุณก็อ่านว่าโจไลออน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอามาใหม่ ให้ดูรูปร่างคันนี้ haval jolion แล้วทายราคา ให้เดาราคาก่อน
2 ล้านนะ
2 ล้านโอเคเดี๋ยวไปดูราคามันก่อนนู่นราคาตั้งอยู่นู่น
ไหนอะ เชีย900,000 900,000
เป็นไงล่ะ2 ล้าน
ไม่จะเปลี่ยนแล้วเหรอรถอะ
<laughs> เราไปดู option ของ Jolion กันดูก่อน เราอ่านชื่อมันถูกไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยสีนี้โคตรสวยเลยว่ะโดนจิตโดนใจดีเหลือเกิน
ไอ้สีนี้สวยสีนี้สวย
ข้างในเป็นเบาะขาวเลยนะไปดูดิเข้าไปเดินไปดูดิ
เฮ้ยเบาะหนังปะ
แล้วก็มีจอด้วยนะ
อันนี้คือ เกียร์เหรอ
มีถอยหลังเกียร์ว่างแล้วก็เดินหน้าเดี๋ยวเขามีกิมมิกเลยนะเหมือนเพชรเหมือนแบบเหมือนเพชรหน่อยนะครับพาไปดูราคาหน่อยครับ
900,000 ตัวนะ
นั่นไงราคาเท่ากันโอ้สีแม่งเด็ดชิบหายเลย
อันนี้เป็นไฮบริด
ไฮบริด
อ้าวไม่ใช่รถไฟฟ้าเหรอ
ดีแล้วไฮบริดอะดีแล้ววันน่ะ
เดี๋ยวเราลองนั่งนะ
ไหนลองนั่งดูเลย แล้วสีนี่เป็นประกายด้วยนะไม่ใช่แดงไม่ใช่แดงทึมๆนะมีแดงประกายด้วยแต่พวงมาลัยใหญ่สไตล์ SUV นะโอ้แล้วราคานี้ได้จอมาเลยเหรอ เบาะก็สวย
เปลี่ยนมุมมอง
โอ้ย panoramic sunroof โอ้โหราคานี้
ครั้งค่ะ เปิดบลูทูธ เปิดบลูทูธเออคุยกับมารู้เรื่อง
คุยกับมันรู้เรื่องไหม โอ้นี่ไฟหน้าเนี่ย โอ้โหไฟหน้าโคตร
ดอกเบี้ย 1.79
grand เลยอะแต่ว่ายังไม่เคยลองขับดูเลยนะว่าสุดท้ายแล้วรถคันนี้อัตราเร่งมันขนาดไหนนะพาไปดูข้างหลังหน่อยมันมีพวก option อะไรข้างในบ้างอะ
อ๋อ แต่ว่าไม่สูงเหมือน
ดูดิที่ซ่อมยางรถเวลารั่ว
น่าจะไม่มี
แล้วเบาะก็พับได้เก็บสัมภาระได้เยอะเครื่อง 1,500 เติมน้ำมันเบนซินโอเค
รถใหญ่ขนาดนี้เครื่อง1,500เหรอไม่กินน้ำมันจริงเหรอ
โอ้ น้ำมัน23กิโลเมตรต่อลิตรนะโอ้ถ้าขับ23โลลิตรคันใหญ่ขนาดนี้ราคาไม่ถึงล้าน
มันเป็นไปไม่ได้ในกรุงเทพเลย
โอ้เบาะปรับไฟฟ้าด้วย โอ้มันจะเกินไปแล้วนะไอ้ค่ายเนี่ย โอ้ยมีแอร์หลังด้วยว่ะ เฮ้ยโอ้ นั่งสบายมีแอร์หลังไม่พอมีพอร์ต USB ให้ชาร์จด้วยมีไฟอ่านหนังสือตรงนี้ panoramic sunroof กว้างขวาง headroom เหลือเยอะแยะ legroom เหลือเยอะแยะ อะไรมันจะดีขนาดนี้วะเนี่ย นี่อะไรเขาให้อะไรมา อ๋อไฟแต่งหน้าโอ้ที่เก็บของใหญ่ว่ะ อะไรวะ wireless charging
โอเค เริ่มจากการเซ็ตที่อยู่ที่ทำงานของคุณ
ไปเซ็ตอยู่สำเพ็งเฉยเลยดูสี โอ้ยมันถึงได้สวยขนาดนี้วะโอ้แล้วเนี่ยนี่คือรถถังเหรอวะเนี่ยแทง500โอ้ยนี่แหละที่ต้องการของจริงมันต้องแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยไอ้พวกตกหลุมแล้วไม่ส่งผลกระทบกระเทือนต่อการขับขี่อ่ะ
ก็ได้อยู่
พอจะเอาไปบุกแม่งทุกเขาทุกลูกเลยไม่รู้คันกี่บาทกันนะเนี่ยเขาไม่ได้ติดราคาไว้
ตัวโชว์
ไปดูนี่ ORA Good Cat ORA Good Cat นี่เป็นรถไฟฟ้าเหรอ เดาราคาไว้เท่าไหร่1.2 ล้านใช่ไหม
ใช่ราคาเปิดตัวมันสองเลย
แต่อันนี้มัน1,050,000 1,60,000 อาจจะบวกภาษีแล้วเป็น1.2
ก็ประมาณ
ล้านนะ
ลองเปิดเข้าไปดูดิ ลอง มันเล็กนะเนี่ย
รถวัยรุ่น
ไม่ใช่รถครอบครัว headroom มันเยอะ
แต่ข้างบน
โอ้ยมีซันรูฟด้วยนี่ว่ะ
มีช่องอยู่แต่ว่าซันรูฟมันไม่ใช่แบบ full panoramic sunroof อะไม่ใช่แบบเต็มแต่ก็เบาะหนังนะ
อ๋อ
แต่ว่า headroom ดูเตี้ยเตี้ยกว่า
ก็รถมัน
รถมันเป็นรถเก๋งนะ เอาจริง ไม่อินเท่า Jolion เฮ้ยรถคันนี้ก็สีไข่มุกนะ
เออ
ขาวไข่บุ๊ก ลองเข้าไปนั่งดู
มันเหมาะกับผู้หญิงอย่างอู
โอ้ยจอมันยาวแกเนาะ
ชอบจออ่ะ
ดู paddle บังคับมันก็เหมือนกันเลยมีถอยหลังกลางไปหน้าโอ้อันนี้ไฟเลี้ยว อะไรมันอยู่ฟากนู้นนะเนี่ยมันไม่เอาแบบญี่ปุ่นถ้าญี่ปุ่นมันต้องอยู่ไฟเลี้ยวอยู่ขวามือ
เปิดซันรูฟไม่ได้ยินใช่ไหม ฮัลโหลโจอ๋อไม่ใช่โจอันนั้นมันโจอันนี้
ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีปุ่มสตาร์ทเครื่องโอเคสงสัยจะกดที่หน้าปัดรถคันนี้ถ้าไม่มีแบตนี่น่าจะทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ยมันขายความกระทัดรัดอ่ะขายความน่ารักอ่ะโอเคใช้ได้เลยสำหรับวัยรุ่นเนี่ยดีเลยอ่ะไอเราต้องไปอย่างงู้นละซื้อทีเดียวก็ไม่ต้องเติมน้ำมันอีกแล้วอ๋อดูล้อออร่ากูดแคท
เออ
โอ้ยน่ารักจริงแต่ว่ามีกล้องหน้าแสดงว่ามีเซ็นเซอร์รอบคันแน่เลยเนี่ยเซ็นเซอร์รอบคันตรงกระจกก็มี
ใช่ค่ะครับ
เอาตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันดู
เป็นลายมั้ง
เหมือนมี texture อ่ะมี texture เอาอีกแล้วไม่ได้รถใหญ่ก็จะเอารถเล็กอีกแล้ว
เฮ้ย อยากได้ รถกัปตัน
โอ้ยจะอยากได้ทุกอย่างไม่ได้
เล่นได้นะนี่ถอยหลังได้
อะไร
รถแบบมันถอยหลังแล้ววืดขึ้นไปอ่ะเออมันมีเขาเรียกไขลานเหรอ
รถ อ๋อเหรอ โอ้ไขลานเนี่ย
อันนี้อ่ะ ไอ้รถโบราณเปิดประตูได้ด้วยจ้า
มีนิสสันที่โดนใจบ้างไหมกระบะอีกแล้วก็คือไม่โดนใจกระบะอีกแล้วคือใครชอบกระบะก็ต้องมาทางเนี้ยแต่อันนี้เขาไม่ชอบเป็นสาวขับกระบะ อ u ดี้ก็ไม่น่ามีมั้งเพิ่มโจทย์อีกโจทย์หนึ่งได้ไงฐานะทางการเงินปานกลางด้วย ไม่งั้น Audi มันจะไป2 4ละ2 ล้าน4 ล้านอะไรพวกนั้นน่ะ
เรา มาด้าไม่มีปะ
มาด้าก็เป็นเก๋งอ่ะคือตอนนี้เท่าที่ดูมานะเหมือนมันจะมีโจทย์อย่างนี้ SUV ประหยัดน้ำมันราคาล้านบวกลบเอ้า Honda เอาลองดู Honda ดิว่ามีไหม Honda City อันนี้ไฮบริดเหมือนกัน
900,000ปะ
อันนี้27 โลลิตรปั๊มน้ำมันคิดถึงกันไปเลยทีเดียว Honda นี่ก็จะเป็นแบรนด์ที่คุ้นเคยหน่อยนะ
ซิตี้สีนี้สวยปะ
สีเปลือกมังคุดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีเทา
ตัวนี้ เท่าเหรอ CRV HRV
อ๋อ HRV มันมีแบบ HEV เหรอ
ไงรถไฮบริดไง
ใช่ตัวที่บอกว่า headroom น้อยปะ
ที่ว่าจะต้องถอดไอ้ฝาข้างบนออกมา
1.1 ล้านโหดอก2.59 CRV ก็คันใหญ่เหมือนกัน
โอ้ CRV ก็คันใหญ่เด็
มาด้าเป็นค่ายที่ทำสีรถได้แบบเนี่ยดูแดงก็สวย
สีแดงเพิ่มตังค์นี่ใช่ไหมแล้วเขาเอาไฟสีแดงสาดให้ไปยิ่งแดงเข้าไปใหญ่นี่ดู
น่าใช้
เขาจะมีไฟสีแดงสาดมาจากข้างบน Mazda 2 รุ่นนี้ก็อยู่ยั้งยืนยงจริง
640,000
สำหรับบูธ Honda เอาลองไปดู SUV ของ Mazda หน่อยเหมือนตอนนี้เราสเปคมาทาง SUV หนักกันมากเลยนะเนี่ย
คือ
CX-30 ให้ทายราคาก่อน
1.2 ล้าน
1.2 ล้านไปดูเฮ้ยแม่นแม่นว่ะ
ถูก โอ้ย
<laughs> ลองนั่ง
ไม่พอ
นั่งดิไปลดความอ้วนก่อนค่อยใช้
คนขายาว ไม่ใช่มันคนขายาว มันเป็นรถเหมาะนั่งสองคนเว้ย
สัมภาษณ์คนที่มอง Toyota Corolla Cross มานานว่ามันเป็น SUV ไฟฟ้า พอเจอ haval
ลองโจเลย
Jolion เป็นไงบ้าง
คือ option มันดีมาก แต่มันเป็นรถยี่ห้อใหม่ที่เพิ่งเข้ามา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆนี่เป็นประเด็นที่มือใหม่ต้องคิดเลยนะเว้ยว่า ถ้าเราไม่ค่อยได้มีความรู้ทางด้านช่างมากๆเราอาจจะไม่ได้ไปเล่นรถใหม่ๆรถที่แบบ
เพิ่งเข้ามาแบบหวือหวา
เพิ่งเข้ามาเปิดตัว ใหม่ๆล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ เพราะว่ามือใหม่เองหรือคนที่แบบขับรถไม่กี่ปีอะปัญหาจากการขับรถชนเองหรืออะไรเองแล้วเราไม่คล่องอะเออแล้วเดี๋ยวเรา
เกิดปัญหามันยัง
เออ
มีผู้ให้สอบถามมีผู้ให้ปรึกษาเยอะ
ใช่ศูนย์มันเยอะด้วย
เออ
แต่ไม่ใช่ว่าพวกนั้นไม่ดีนะแต่แบบถ้าเรามือใหม่อะ
ใช่ถ้าคนมีความรู้เรื่องรถอยู่แล้วโอ้โหคุณเต็มที่เลยคุณอยากได้คุณเต็มที่เลยประหยัดตังค์ลงได้เยอะ
เราอย่าเรา safe safe ดีกว่า
option ดีสุดๆด้วย นี่ไงโปโกะ คือรถไฟฟ้าล้วนๆเลยใช่ไหม แล้วมันพวงมาลัยซ้ายด้วยดิ
ใช่ แต่สีมันน่ารักมากเลยรู้ปะ
ราคา 389,000 บาทเต้าชาร์จอยู่นี่
โอ้ เล็กอยู่เว้ย
โทษนะครับโอ้นี่เบรกเท้าแถมเบรกมือไงโอ้ทำไมพวงมาลัยอยู่ซ้ายมือวะเนี่ย
จองแค่นี้
<laughs> จอไม่บอกความเร็ว
โอ้มันเป็นแบบ
แต่ดูน่ารักดีนะ
น่ารักคือแล้วก็ปุกกะปิกอะ
ไปดูล้อไป
เออ น่ารักน่ารักก็ดูเป็นสีสันเป็นสีสัน
น่ารักน่ารัก และนี่คือ Volvo คำตอบก็คือน่าจะเกินงบประมาณไปไกลนะครับผมแต่มันสวยจริงว่ะระบบความปลอดภัยก็ยอดเยี่ยมมิตซูอ่ะมิตซูมีไหมก็น่าจะเป็น Xpander มั้ง
Xpander เป็น SUV ที่ก็ใหญ่แล้วก็ชอบอยู่นะ Xpander 800,000 กว่าบาทเหรอวะคอลเลกชันสีแดง น่าจะเหมาะกับคุณ
Red Collection เหรอ
ในคอลเลกชัน
อันนี้ก็คือรถในสเปคคุยไว้นะมาถ้าว่าอยากได้ก็คืออยากได้ใน Corolla Cross แล้วยิ่งแม่งมีสีแดงด้วย Cross ก็ อาตีสักล้าน 2.5 ล้าน 3กันแล้วกัน เฮ้ยลองเข้าไปนั่งดูหน่อยดิ สรุป <laughs> สรุป
โอ้
แต่มันพลาสติกทั้งนั้นเลย
สไตล์พี่โตอะ
แล้วก็ไม่ได้มีที่ชาร์จ USB อ๋อแต่เป็น wireless charging แทนตรงนี้ อ๋อไม่มี wireless charging เหรอครับโอ้ผมนึกว่าเป็น wireless charging 4,000 อ๋อชาร์จ USB ตรงนี้
ใช่ แล้วส่วนตรงเนี้ยจะเป็นตัวติดตั้งเพิ่มเติม USB ด้านใน
อ๋อ
สามารถติดตั้งเพิ่มได้เป็น
อ๋อ
accessory ที่แบบว่า
อ๋อ
เสียเงินเพิ่มซื้อเติมได้ แล้วก็ข้างหลัง2จุด เท่ากับว่า ตัวรถเดิมๆอ่ะมี3มีหน้า1หลัง2แล้วก็ตรงเนี้ยเอาไว้รองรับตัว wireless charger
อืม
ตรงเนี้ยคือ wireless charger และตรงเนี้ยก็เป็นตัว USB อีกช่องหนึ่ง สรุปว่าทั้งหมดก็มี 4 ช่องพร้อม wireless ติดตั้งได้
อืม ความทนสไตล์พี่ toyota เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน
ถูก
toyota จะไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนี่คือสิ่งที่เราจะต้องแบบ ชั่งใจหนักๆ
ไปดูพี่น้องยาริสเราหน่อยสิเฮ้ยแต่เป็นเบาะหนังนะ อ๋ออันนี้รุ่นท็อปน่าเลยเป็นเบาะหนังเนี่ยสปอร์ตพรีเมียมแต่งแคมรี่สวย
เออ คือแต่ก่อนเนี่ยแคมรี่มันจะมีสีเปลือกมังคุดอยู่สีหนึ่งออกม่วงๆอ่ะอันนั้นคือสวยมากแต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่ อัน นี้น้ำตาลเห็นคนใช้บ่อยที่ออฟฟิศก็มีคนใช้
เออ มาแล้วครับรถกระบะสำหรับหญิงสาวผู้ต่อต้านรถกระบะมาทั้งชีวิต
โทษนะคะ
ลองเข้าไปนั่งดูซะหน่อย โอ้ยไม่ธรรมดานะราคาคันนี้ล้านสองกว่า1.3 ล้านนะแต่ก็มี option มีแอร์หลังไม่เหลือที่เลย
เนี่ยแหละถึงไม่ชอบนี่
เคข้างหน้าดู
โอ้เป็นหญิงแกร่งเลย
โอ้ยมันเท่จริงๆ
ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว
เอ้ยแต่อันนี้เหลือข้างบนเยอะอยู่นะอาจจะเป็นเพราะว่าที่นั่งด้านหน้าไงแต่ที่นั่งด้านหลังรู้สึกว่าจะเหลือ
เยอะ
headroom น้อยหน่อยนะ
แต่คือถ้าคนนี้นั่งเนี่ยขยับไปข้างหลังก็คือไม่ได้แล้วมันก็เต็มเหยียดขาแล้วนะ
มันเป็นรถกระบะที่มี paddle shift นะแต่ภายในดูสปอร์ตมากเลยแดงตัดดำเนี่ยสงสัยเป็นคอลเลกชันพิเศษของ Toyota นะ
GR Sport
อ๋อพวกตระกูล GR Sport ขอเข้าไปนั่งรถในฝันของข้าพเจ้าหน่อยกระบะนะแต่มีปุ่ม Eco ด้วยนะ จะขึ้นจะลงต้องมีที่จับนะแอร์มีแยกซ้ายขวา อ๋อมันคงจะแพงที่ระบบขับเคลื่อนนี่แน่เลยน่าจะเป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อ4ล้ออ่ะ เกือบจะ 3,000 ซีซีดีเซล เราไปดูรีโวธรรมดาที่มันไม่ใช่ GR Sport ดูว่าราคาเท่าไหร่
ห้องโดยสารเหมือนกันแหละ
โอ้เมื่อกี้มีของให้เล่นเพียบกว่านี้
1.2 ล้านอันนี้900,000
976,000 บาท โอ้มันก็ถูกลงมาเยอะอยู่นะ มีกล้องหน้าแล้วก็กล้องมองข้าง2ตัวแล้วก็แสดงว่ามีเซ็นเซอร์รอบคันอ่ะมีกล้องมองรอบคัน โอ้ยเกียร์กระปุก ชอบเลย
โอ้ยแคบอ่ะ
แต่ทำไมหัวมันดูเตี้ยจังวะ
แคบอ่ะ
เมื่อกี้มันยังสูงดูแคบ อ้าว แบบ
อ๋อเขาไม่ได้เลื่อนหรอก
แต่ว่าถ้าคนหน้าเลื่อนมาหน่อยก็ติดตามสไตล์อ่ะเพราะว่าหลังมันขยับมันเอนไม่ได้แล้วไงกระบะ มีแอร์หลังไม่มีที่ชาร์จ USB ด้านหลังน่าจะนั่งทางไกลแต่ต้องลงมายืดเส้นยืดสายบ่อยหน่อยเอาไว้ขับทำงานหาเงินเนี่ยเฮ้ยไอคอร์สนี่ GR Sport กับรุ่นธรรมดาราคาใกล้เคียงกันเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ออกไปแล้ว เห็นป้ายโฆษณา MG คือเห็นว่า MG เนี่ยมันทำรถหน้าตาเหมือนรถเบนซ์นู่นรถนี่กันมาเยอะนะแต่ก็ไม่คิดว่ามันคือมันก็คิดเหมือนกันแหละว่าวันหนึ่งมันอาจจะทำรถที่หน้าตาเหมือนซุปเปอร์คาร์ขึ้นมานะและเห็นมันโฆษณาอยู่ข้างหน้า
นี่ไง
ขอมาดูหน่อยเถอะว่ามันมีจริงเหรอ
ยอดจอง 580 พีคู
มันชื่อ MG Cyberster นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
ไซเบอร์
มันเป็น prototype อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ทำไมมันมีคำว่ายอดจอง โอ้โหมัน sport car ชัดๆเลย ไฟหน้ามีไหมวะเนี่ยเปิดประทุนซะด้วยอย่าถามว่าเปิดประทุนไหมต้องถามว่ามีหลังคาหรือเปล่าแล้วมันก็มาถึงวันนี้จนได้วันที่เราเห็นซุปเปอร์คาร์ของ MG